หลิงชุน คุณจะพาฉันไปไหน
เปล่านะผมเห็นว่าคุณไม่มีเพื่อนอยากจะแนะนำเพื่อนให้คุณรู้จักเดี๋ยวคุณก็เจอพวกเขาแล้ว
รอเดี๋ยว ผู้หญิงคนนั้นเคยมาไหม
ไม่เคยมา
ตาเป่าเฮ้คุณชายชุนเฮ้
เซาจินผมขอแนะนำให้รู้จักเขาคือเพื่อนสนิทของผมชื่อต้าเป่า
สวัสดีครับผมชื่อตาเป่า เอา
ฉันชื่อเซาจิน
อ๋อคุณเซาจินยินดีที่รู้จักนะครับ
อ๋อเซาจิน นี่ก็คือร้านซาลาเปาของต้าเป่ากับเสี่ยมันโถที่ผมเคยบอกคุณ พวกเขาคิดค้นซาลาเปาชนิดหนึ่งขึ้นมาอร่อยมากเลยนะ
จริงเหรอ
เฮ้ยจริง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 ผมไปเอามาให้คุณชิมก่อนนะ มาแล้วมาแล้วดื่มน้ำชาก่อนนะ
ขอบคุณมากนะ
มาเดี๋ยวเอาโอ้ยขอโทษนะอุ้ยผมช่วยเช็ดให้นะครับ
นี่เป็นไรไหมฮะ
นี่ ฉันจะเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำอยู่ทางโน้น
คือแบบ คุณชายชุน เธอก็คือคนที่ป่วยเป็นโรคหลายบุคลิกเหรอ
ใช่ละตอนนี้เขาคือเศร้าจินอย่าเข้าใจผิดเชียวนะไม่งั้นเป็นเรื่องแน่
ดูเหมือนไม่มีอะไรต่างกันนี่
นายแยกไม่ออกอยู่แล้วซินหยีกับเศร้าจินโตมาด้วยกันบุคลิกของพวกเขาคล้ายกันมากเลย
แล้วนายแยกออกงั้นเหรอ
ซินหยีมีนิสัยร่าเริง เศร้าจินเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูด
เฮ้ยหมายความว่ายังไงอะตอนนี้ตาเป่างงไปหมดแล้วอะ
ฉันหมายความว่าซินหยีมีนิสัยร่าเริงส่วนเศร้าจินเป็นคนเงียบไม่ค่อยพูดจะมีอีกนะพวกเขาใส่เสื้อผ้าต่างกันมากถ้าสังเกตดีๆก็สามารถแยกแยะได้
โอ้ตอนที่นายไปเดินเล่นกับเขาเนี่ยจู่ๆจากซินหยีกลายเป็นเซาจินเห็นว่าตัวเองใส่ชุดของซินหยีอยู่แล้วจะทำไงอ่ะ
ฉันจะไม่เคยเจอแบบนี้ หลังจากเขานอนตื่นขึ้นมาก็กลายเป็นอีกคนนึง
นี่ถ้าหากว่าเขาใส่ชุดนอนของซินหยีเข้านอนพอตื่นขึ้นมาก็กลายเป็นเซาจินแล้วจะทำไงอ่ะ
เฮ้ยนายถามฉันตั้งเยอะแล้วฉันจะรู้ได้ไงถึงตอนนั้นค่อยว่ากันดีกว่านะ
คุณชายชุนนายเสียสละมากเลยนะ
หากว่าชอบใครสักคน ไม่ว่าเสียสละมากแค่ไหนก็รู้สึกคุ้มค่า
ว้าว <laughs> คมมากเลย
คุยเรื่องอะไร
งอ
น่าขำมากเหรอ
คือ คือเปล่านะผมเห็นพวกคุณสนิทกันมากเลยดีใจแทน
พวกเราตลกมากหรือไง
คือ
เออ นี่เศร้าจินตาเป่าไม่ได้ตั้งใจ เขาพูดไม่ค่อยเก่ง
พูดไม่เก่ง
ที่จริงตาเป่าเป็นคนดีมากนิสัยดีด้วยเขายังรับเด็กกำพร้ามาเลี้ยงเลยนะ
อืม
จริงเหรอ
อืม อืมอืม เออคือ ใช่แล้วใช่ผมรับเด็กกำพร้าไว้16คน
ถ้าอย่างนั้น คุณเลี้ยงพวกเขายังไง
เฮ้ยผมอยู่คนเดียวแถมยังต้องค้าขายก็ต้องปล่อยพวกเขาอยู่ในบ้านไม่งั้นจะให้ทำไง
จริงสิต้าเป่าทำไมไม่เคยได้ยินนายบอกว่าจะหาคนแต่งงานเลย
เฮ้ยมันไม่ง่ายขนาดนั้นนะดิใครจะมาสนใจคนยากจนอย่างฉันน่ะ
ไม่ใช่นะตอนนี้นายกับเสี่ยมันโถเปิดร้านขายซาลาเปาก็ดีนี่ได้เวลาทบทวนแล้วนะ
อันที่จริงฉันก็มีเพื่อนสาวคนหนึ่งแต่ว่าเลิกกันไปนานแล้วอะ
เลิกกัน เพราะอะไร
ผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าฉันโง่ ฉันหาเงินได้เท่าไหร่ก็ให้เขาหมดเลย สุดท้ายเธอก็เอาเงินที่เหลือทั้งหมดหนีตามผู้ชายไป
เขาเคยกลับมาหรือเปล่า
เคยผ่านไป1 ปีเขาก็กลับมาหาผมอีก และก่อนที่จะไป ยังมอบของขวัญให้ผมชิ้นหนึ่ง
ของขวัญเหรอ
ก็คืออูเป่าไง
อูเป่า อูเป่าเป็นลูกชายของผู้หญิงคนนั้นเหรอ
อืม
งั้นใครเป็นพ่อเขา
ไม่ใช่ฉันก็แล้วกัน ตอนนั้นฉันเห็นเขาน่าสงสารมากก็เลยรับเลี้ยงเขา
ตาเป่า ไม่คิดว่าชีวิตของนายจะแย่ขนาดนี้
เฮ้ยฉันไม่คิดว่าตัวเองแย่ขนาดนั้นหรอก ฉันเชื่อว่าฉันต้องตามหาผู้หญิงคนหนึ่งที่ดีกับฉันและเป็นแม่บ้านที่ดีมาเป็นเมียได้อย่างแน่นอน
ตาเป่าฉันเชื่อว่านายต้องหาเจอแน่นอน
อืม
นิทานเรื่องนี้น่าสนใจ แต่ว่า ฉันไม่เชื่อว่า ในโลกนี้ จะมีคนดีๆแบบนี้
เบรกกระทันหันเลยนะเนี่ย
ขอโทษนะฉันขอตัวก่อน
ตาเป่าจะไปก่อนนะเซาจิน เซาจิน เซาจินคุณเป็นอะไรไป
เฮ้ยนี่เหลียงชุน ฟังให้ดีนะ ต่อไปอย่าแนะนำเพื่อนแบบนี้มาให้ฉันรู้จักอีก
เซาจิน คุณเป็นอะไร
ไม่เป็นไร ฉันขึ้นไปก่อนนะ
อืม
เหลียงชุน คุณมาได้ยังไง
ผมส่งคุณกลับมานะเศร้าจิน
เซาจินเหรอ เธออยู่ที่นี่เหรอ แล้วเธออยู่ไหน
ไม่ใช่นะ
อย่าให้เธอรู้ว่าฉันอยู่ที่นี่นะให้เธอรู้ไม่ได้เด็ดขาดเลย
ไม่นะไม่ใช่ผมปากไวพูดผิดไปเขาไม่ได้มาหรอกเขาไม่ได้มาจริงๆนี่
ไม่
คุณนั่งก่อนสินั่งลงก่อน
คุณรับปากฉันได้ไหม ต่อไปนี้ อย่าให้ฉันเห็นหลินเซาจินอีก ไม่ไม่ใช่ฉันหมายความว่าอย่าพูดถึงเธอต่อหน้าฉันอีกและอย่าให้ฉันนึกถึงเธอได้ไหม
ได้ ผมรับปากคุณผมจะปกป้องคุณอย่างดี
ไม่จ่ายค่าคุ้มครองทำไมไม่เอามาให้
ข้าให้แน่นอนแต่ข้ายังไม่มีเงินมีเงินเมื่อไหร่จะรีบส่งไปให้
ก็ว่าเจ้าไม่อยากจ่ายชัดๆเฮ้ย
แง่
แก ขอเหมือนเดิม
เสียงคุ้นๆเจ้าคิดจะทำอะไรอ่ะ
ข้าทำให้ไม่ได้
อยากกินบะหมี่สักชามเนอะ
อยากตายเหรอเฮ้ยอ้ออ้อย
เฮ้ยโย่ เฮ้ย
เราเป็นลูกน้องที่ดีหนีดีกว่า
ข้าก็ไปด้วย
เฮ้ย นี่อย่าหนีนะ กลับมาเดี๋ยวนี้ โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โห คือ พี่เหลียงเมื่อก่อนน้องทำผิดต่อพี่มากเลยน้องไม่ควรล่วงเกินพี่เหลียงน้องผิดไปแล้วเจ้าพี่ พี่อย่าถือสาน้องนะครับโอ้ยสายตาเชื่อดเฉือน ข้าเปิดซ่องข้าไม่ดีเอง ข้าเปิดบ่อนข้าผิดไปแล้ว ข้าขายฝิ่นข้าไม่ดีเองข้าไม่ดีมากๆเลยข้าค้าฝิ่นข้าสมควรตาย ข้าจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดี
นี่ว่า
ข้าขอให้สัญญานะพี่เหลียงข้าสาบานก็ได้ข้าจะเป็นคนดีนะพี่เหลียงข้าจะเป็นคนดีของสังคมนะพี่เหลียงนะ
ข้าแค่อยากมากินหมี่สักชามเท่านั้นน่ะไม่มีอะไรมากกว่านี้นะ
อ้าว พี่รอเดี๋ยวนะเดี๋ยวน้องทำให้กิน <laughs> เรื่องหมี่นี่ถนัด
นี่ก็มีด้วยเว้ย
มีได้แล้วครับมีได้แล้ว อันนี้ของอาหัวครับ
ขอบใจ
อันนี้ของพี่เหลียงครับ ค่อยๆกินนะครับตามสบายงั้นข้าไม่รบกวนพวกท่านแล้วนะครับไปละ
เลี้ยงปี เมื่อกี้เจ้าใช้วิชาอะไร
อาหัวโอ้ คุณเรียกท่านว่าอาจารย์ปู่มากกว่า ข้าบอกแล้วว่า ข้าจะไม่ใช่หมัดหย่งชุน
หายหน้าหายตาไปนานเจ้าไปไหนมา
ไปเรื่อยเปื่อย แล้ววางแผนอนาคต ให้กับตัวเอง
คิดได้หรือยัง
คิดได้แล้ว แต่บอกท่านไม่ได้หรอก รบกวนท่านช่วยบอกเสี่ยวมันโถด้วยว่า ถ้านางอยากจะหาข้า ให้นางกลับฝอซานไปก่อน
เจ้าไม่คิดจะกลับฟอซานก่อนเหรอ
ข้าก็ยังไม่รู้ <laughs> คิดได้แล้วค่อยบอกท่านนะ อาจารย์ปู่ รบกวนท่านมานานแล้วต้องขอโทษจริงๆขอบคุณมาก
เลี้ยงปี ไม่ว่าเจ้าจะกลับฟอซานเมื่อไหร่ เจอพ่อเจ้าแล้ว มอบจดหมายนี้ให้เขา บอกว่าเป็นจดหมายของข้า
ครับ พ่อข้าเป็นได้เหมือนท่านสักครึ่งหนึ่งก็คงจะดี
เจ้าไม่ได้โกรธข้านะ
ข้าไม่เคยโกรธท่านเลย
รักษาตัวด้วย
เร็ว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 โอ้ยโอ
เลยเข้าเลยเข้า
เฮ้ย
้ย โอ้ยโอ้ยพยุงไปด้วยพยุงไปด้วย
เฮ้ยนี่เดี๋ยว
อ๋อเออ
ใครทำร้ายพวกเจ้าขนาดเนี้ย
คือเหลียงปี
ใช่
เฮ้ยไปเร็วโอ้ย
ไปก่อนนะ
คุณชายปีฮะคุณชายปี
โอ้ย
คุณชายปีคุณชายปีฮะคุณชายปี คุณชายปี อาหัว นี่อาหัวคุณชายปีอยู่ไหนอะ
เขาไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ เพราะอะไรอะทำไมเขากลับมาแล้วก็ไปอีกรอบบอกข้ามาสิ
ลูกชายเขาเลี้ยงจันคนนี้เป็นคนดื้อรั้นจริงๆ
หรือว่าเสี่ยวมันโถ ไม่มีความสำคัญต่อเขา นึกจะไปก็ไป ไม่ยอมบอกข้าสักคำ
ช่างเถอะเสี่ยวมันโถ เลี้ยงปีเป็นคนยังไงเจ้ารู้ดีที่สุด เขาไม่ยอมบอกเจ้า เพราะไม่กล้าเผชิญหน้ากับเจ้า
อาหัว ข้าจะทำยังไงดี
อย่าร้องไห้สิ
อาหัว
เอ้ยเด็กโง่ ไม่เอาหน้า อย่าทำแบบนี้เลยนะ
อาหัว
เอาละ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 ไม่ต้องร้องแล้วไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องแล้วไม่ต้องร้องแล้วนะเอาละเงียบเงียบซะเงียบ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 ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
อาหัว เขาต้องกลับมาแน่นอน
เสี่ยมันโถ
ฮะนี่ เจอเขาไหม
ข้าไปสอบถามบริษัทขนส่งกับสถานีรถไฟแล้วแต่ไม่มีข่าวของเขาเลย
งั้นเขาหายไปไหนล่ะ
ให้จะไม่ต้องห่วงหรอก คุณชายปีมีมือมีเท้าแถมยังมีวรยุทธ์ไม่มีใครทำร้ายเขาได้มีแต่เขาไปรังแกคนอื่น
เขากลัวสองเรื่องมากที่สุด นี่ จะไปสอบถามแล้วจริงเหรอ
อืม
ไม่มีเหตุผลนี่ ผ่านไป1 อาทิตย์แล้ว เขาไม่ได้ไปจากฮ่องกง และไม่ได้กลับบ้านเอาหัว แล้วเขาหายไปไหนล่ะ
คุณชายปีไม่ใช่คนธรรมดา พวกเราจะไปรู้ความคิดของเขาได้ยังไง เอ๊ะจริงสิเสี่ยวมันโถข้ามีเรื่องหนึ่งอยากปรึกษากับเจ้า
เรื่องอะไรเหรอ
ข้าเห็นว่ากิจการของร้านเราดีมาก ข้าอยากจะขยายกิจการเปิดร้านอาหาร
เรื่องพวกนี้ เจ้าตัดสินใจเองก็ได้
ให้เลิกขอฝูเป็นของเราคนละครึ่งนะ เปิดร้านอาหารน่ะเป็นเรื่องใหญ่ จะให้ข้าตัดสินใจคนเดียวได้ไง
ต้าเป่า เจ้าก็รู้ว่าที่ข้าอยากจะเปิดร้านนี้ เพราะไม่รู้ว่าคุณชายปีจะอยู่ฮ่องกงนานแค่ไหน ตอนนี้ ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน ข้าก็ไม่รู้ว่า ก้าวต่อไปควรทำอะไร
ให้ ข้าบอกแล้วว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขา เจ้าทำแบบนี้จะมีประโยชน์อะไร
ข้าก็รู้ เพราะฉะนั้น ข้ากำลังทบทวน ว่าจะกลับฝอซานไหม
หา นี่จะกลับฝอซานเหรอ งั้นร้านของเราจะทำยังไงอะ
ตอนนี้ร้านเราก็คงที่แล้ว เจ้าทำคนเดียวก็พอแล้วนี่
เสี่ยวมันโถ เจ้ายังไม่เข้าใจข้าอีกเหรอเนี่ยนี่เจ้านี่แหม
เจ้าอยากจะพูดอะไร
จริงอยู่ ข้าไม่ควรพูดกับเจ้าแบบนี้ แต่ข้าเห็นเจ้าทำหน้าม้อยคอตกทั้งวัน ข้ารู้สึกไม่สบายใจ เสี่ยวมันโถ ความจริงอย่าตำหนิข้านะถ้าจะพูดแบบเนี้ย ข้าคิดว่า หน้าตาของเจ้าสวยมากและเป็นคนเก่ง ทำไมเจ้าต้องทำ เพื่อคุณชายปีทุกอย่าง เจ้าควรเป็นตัวของตัวเองนะ
ต้าเป่า ข้าเคยบอกเจ้าหลายครั้งแล้วที่ข้าดีกับคุณชายปีขนาดนี้นั่นเพราะว่าข้า
ข้ารู้ เพราะพ่อเขามีบุญคุณกับเจ้า แต่นั่นมันเรื่องของคนรุ่นก่อน เจ้าดีกับคุณชายปีขนาดนั้นก็ถือว่าตอบแทนแล้ว ทำไมเจ้าไม่ลองทบทวน ปล่อยวางในอดีตเริ่มต้นชีวิตใหม่ เจ้าต้องคิดเพื่อตัวเองนะ อีกอย่าง คุณชายปีก็ไม่ดีกับเจ้า
ต้าเป่า อย่าพูดอีกเลย
เด็กๆข้ากลับมาแล้ว
สวัสดีค่ะพี่เซียวมันโถ
สวัสดีพี่เสี่ยวมันโถ
เอ๊ะเด็กดี
มาได้กินข้าวก่อน
อืม
นี่พวกเจ้าเป็นคนดีหรือเปล่ารอพี่เสี่ยวมันโถมาก่อนค่อยกินข้าวใช่ไหม
ครับ
พวกเจ้าแอบกินหรือเปล่าเนี่ย
เปล่า
เอาละ กินข้าวกันเถอะ
มากินข้าวกินข้าว ตาเป่า อยู่ดีๆทำไมถึงพาข้ามากินข้าวที่บ้าน
เปล่านี่พอใกล้จะย้ายบ้านใหม่แล้วก็เลยเชิญเจ้ามากินข้าวสักมื้อถือซะว่าเป็นการอำลาบ้านหลังนี้นะ
ว้าวจะย้ายบ้านแล้วเหรอ
ใช่ พักนี้ได้เงินมานิดหน่อยและเด็กๆก็เริ่มโตแล้วให้พวกเขาอยู่บ้านกว้างๆกว่านี้จะได้ไม่อึดอัดยังไงล่ะดีไหม
เฮ้ย เจ้าแน่มาก
เป่าเจ้าต้องบอกพี่เสี่ยวมันโถว่าพรุ่งนี้เจ้าจะไปไหน
พรุ่งนี้ข้าต้องไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน ฮะ จริงเหรอ เฮ้ย เห็นพวกเจ้ามีความเป็นอยู่ดีขึ้น ข้าดีใจแทนเจ้าจริงๆ
พี่สาว
มีอะไรเหรอ
พ่อบอกว่าอยากให้พี่เป็นแม่
เฮ้ยโถ่เอ้ยเจ้าเข้าใจผิดแล้วไม่ได้ให้พูดแบบนี้สักหน่อย
แต่ว่าข้าอยากจะพูด
คือ ซานเป่าชอบพูดจาเหลวไหลอย่าไปสนใจเขาเลยนะกินข้าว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 เถอะ เสี่ยวมันโถกินเยอะๆนะ เสี่ยวมันโถอ่ะ
อ๋อ ขอบคุณมาก
ถ้าหากว่าที่ซานเป่าพูดเมื่อกี้เป็นเรื่องจริง เจ้าจะทบทวนดูไหม
ทบทวนอะไร
ก็คือ เป็นแม่ของเอ้อเป่า สามเป่าเลยพวกเขาดีไหม
อย่าล้อเล่นอีกเลย
ไม่ใช่นะ ข้าไม่ได้พูดล้อเล่น ข้าจริงจังมากนะ ข้ารู้ ว่าข้ากับคุณชายปีต่างกันมาก แต่ว่าข้าจะดีกับเจ้า ดีกับเจ้ามากๆข้าไม่เหมือนเขาหรอกทิ้งเจ้าไปโดยไม่พูดสักคำ ข้าจะดูแลเจ้าจนแก่ จนกว่าเจ้าจะแก่ตาย เพราะอะไร เพราะอะไรล่ะเสี่ยวมันโถ เสี่ยวมันโถ จะเป็นคนมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับข้า กิจการของเลิกโคฝู